สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แอดมินช่องอีเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะหวยลาว ฟังสคริปต์ก่อนนะคะท่านผู้ชม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นนะคะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมเข้ากะ ฟังสคริปต์แล้วตามต่องวดเลยนะคะ อ่างวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเอ็นนี่ก็ สูตรของแอดบัตรเขานะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วอ่า แอดเฮดิน อ่าเลขเซียนเพิ่นบ่เขานะคะท่านผู้ชมเด่นแปดถึงสองเซียนเพิ่นนะคะแอดมินก็เลยเอาไปเอาสูตร อ่าสูตรสูตร สูตรแอดมินได้สามตัวนะคะ เข้าสิบนะคะตัวเจาะเต็มเต็มนะคะท่านผู้ชมเฮากะ รอก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ต่องวดนะคะ เลขเด่นนะคะงวดนี้มีห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เดี๋ยวเลขเด่นกันนะคะ มีเก้า อืม มีหกนะคะ นะคะท่านผู้ชม เพื่อได้ชื่นชอบอันนี้คือเลขอะ เลขเด่นนะคะสำหรับเลขเด่น มีอยู่เก้ามีหนึ่งมีศูนย์มีสามมีหกนะคะเขาก็ต้องมาจับคู่นะคะท่านผู้ชม ศูนย์นี่จะยังคงเหลือบ่ได้คะ สูตรคำนวณหวยกับมีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้จะเด่นอยู่ที่เลขสามนะคะ กับตัวรองนะคะประกบคู่ตัวนี้ประมาณนี้นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะคะ เก้าสอง จับกันในตารางก็ได้นะคะบ่ได้ว่าชอบนะคะหกเก้า เด่นเก้ารองต่อเอเมนช่วงนี้ มีเก้ามีสามมีหกนะคะที่ ที่คิดว่าเด่นสุดๆนะคะเลขสามตัวนี้นะคะ แต่แต่ว่ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองนี่คือคือตัวประกบตัวรองนะคะ ก็ลองให้ผู้ชมเอามาประกบกันลองเบิ่งนะคะ ว่าอาจจะเป็นตัวเลข อันนี้เป็นเลขกำลังวันพร้อมนะคะท่านผู้ชม เลขกำลังวันที่แลนวันสำหรับวันศุกร์ก็มีหกนะคะ หกกับหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้มินเฮ็ดสูตรแล้วเอามาแยกใส่กับเลขกำลังวันนะคะ มักเลขสามหกหกสามเนาะวัน ถ้าเกิดมากก็จะมาบนมาล่างนะคะบนล่าง เอมินก็ต้องประกบ อืม อันนี้เก้าศูนย์นะคะนี่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสองนะคะ หก สามหกสามหนึ่งนะคะโอ้ยหกหนึ่งหกเก้าศูนย์สอง สามหกสามหนึ่งศูนย์สามนะคะอันนี้คือเลขเด่นนะคะเลขเด่น สูตรออกมาจากตารางนะคะ เก้าศูนย์นะคะ อ่า นี่ก็คือตัวร่องนะคะร่องร่องร่องกากบาท ร่องดินนะคะ มาจากตัวนี้นะคะคุณผู้ชม เก้าสอง ประมาณ เก้าสองสองเก้านะคะ แต่มาสามหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะคุณผู้ชมเด่นสุดๆนะคะงวดนี้นะคะแอดมินจับ แต่ว่าเก้าหนึ่งอีกอะแล้วแต่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ลองไปจับเบิ่งนะคะ อ่าเด่นสุดๆมีเก้าศูนย์นะคะ ศูนย์สองนะคะ สามหกสามคู่เด่นสุดๆนะคะแต่ว่าแอดมินชอบสามหกหกสามนะคะงวดนี้ แอดมินจะฟันธงมาที่สามหกหกสามนะคะงวด งวดวันที่ยี่สิบห้านะคะ ไปพิจารณาก่อนนะคะท่านผู้ชมเพื่อเกิดชื่นชอบนะคะหกศูนย์สอง ค่ะ อ่ะหนึ่งสามหกนะคะเด่นสุดๆ วิ่งรูดนะคะ อ่าเด่นสุดๆก็คือสามนะ อ่ะ วิ่งเก้า รูด อ่ารูดสามนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ อ่าผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเอดมินนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะท่านผู้ชม อ่าก็คือ นี่นะคะสามหกหกสามนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม สามคู่เด็ด นะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชม ที่ท่านี้เอ็ดวินก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนนะคะสวัสดีค่ะนะคะหนึ่งสามหกหกสามสามหกนะคะเด่นสุดๆนะคะงวดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ